ลูกาบทที่สิบเก้าข้อเก้าพระเยซูตรัสกับศักเคียสว่าวันนี้ท่านและครอบครัวได้รับความรอดแล้วเพราะว่าท่านเป็นบุตรแท้ของอับราฮัมเป็นเรื่องง่ายที่จะมองไปที่บางคนที่เป็นแบบศักเคียสคือคนที่ไม่ซื่อสัตย์คนเก็บภาษีที่ถูกดูถูกและถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกกล่าวโทษและต้องอยู่ห่างจากคนเช่นนี้แต่พระเยซูลงมาในโลกเพื่อยกชูคนรักษากู้ทุกคนพระเยซูเรียกศักเคียสจากฝูงชนและตรัสว่าเราต้องการไปทานอาหารที่บ้านของท่านผู้นำทางศาสนาและปุโรหิตกล่าวว่าทำไมพระเยซูเสด็จไปยังบ้านของคนขี้โกงคนนี้ในขณะที่พระองค์อยู่ท่ามกลางคนดีๆซึ่งซื่อตรงอย่างพวกเราพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้านั้นบริสุทธิ์และชอบธรรมแต่พวกเขาไม่เชื่อว่าพระองค์ก้มลงมาหาคนบาปที่ชื่อเสียงไม่ดียอห์นบทที่สามข้อสิบเจ็ดบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลกแต่ช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นลูกาบทที่สิบเก้าข้อสิบเพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอดพระเยซูไม่ได้กล่าวโทษศักเคียสเพราะพระองค์ไม่ได้ทำอย่างที่คนอื่นทำกันแต่พระองค์รักเขาและนำความรอดมายังศักเคียสและครอบครัวของเขาพระเจ้าทรงก้มพระองค์ลงมาเพื่อท่านทำไมท่านไม่ก้มตัวลงเพื่อไปช่วยคนอื่นล่ะทำไมท่านไม่ยื่นมือออกไปและรักพวกเขาในโลกนี้มีการตัดสินมีการพิพากษ์วิจารณ์หาข้อผิดพลาดมากพออยู่แล้วให้เราเป็นคนที่ยกชูคนอื่นขึ้นดีไหมครับให้เราเป็นคนที่หนุนใจคนอื่นให้เราช่วยผู้อื่นได้มีประสบการณ์ในพระเจ้าที่ทรงถ่อมพระทัยลงมาหามนุษย์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ประทานความเมตตาให้พวกเราโดยไม่คิดมูลค่าเพื่อที่เราจะสามารถให้กับคนอื่นโดยไม่ต้องคิดสิ่งตอบแทนขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะใช้เราก้มลงช่วยคนอื่นด้วยในนามพระเยซูเอเมน